อืม อ่า ข้างๆที่พักเรานะคะ ก็จะมีห้างสรรพสินค้านะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูชื่อกันใกล้ๆนะคะ ก็คือเค้กอยู่เนี่ยเป็นเดือนเลยใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเค้กก็จะต้องมีของใช้นะคะ ซึ่งที่โรงแรมที่เค้กพักอ่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้า ที่รีดผ้า ที่ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องเป็นแบบ self-service ก็คือตัวเราต้องทำเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเดินห้างซะหน่อย เหมือนโลตัสบ้านเราไหม เหมือนไหม ต้องไปดูข้างในนะคะ ก็เดี๋ยวพอเราได้ของมาเราก็จะซื้อพวกของใช้แหละ เอาไปเตรียมไว้ใช้ที่ห้องนะคะ เดี๋ยวลองไปเลือกดูของกัน โอ้ย เสื้อยืดตัวละร้อย เสื้อยืดตัวละร้อยห้าสิบ คือชีวิตไม่ได้ อยากได้ โอ้ย เสื้อเชิ้ต นี่ค่ะ กวาดค่ะ กวาดไปค่ะ กวาดไปใส่ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้หอบเสื้อผ้ามาอย่างเรานะคะ ฝูย สวยไหม สวย สีดำก็สวยนะทุกคน เนี่ยสวยไหม สวย นี่นะคะ ข้างบ้านเรานะคะ ที่มีห้างใช่ไหมเนี่ย เราก็เดินมาดูมีเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นชุดที่สาวๆอินเดียเขาชอบใส่กันน่ะ แบบใส่ทั่วไปในชีวิตประจำวันน่ะ เค้กว่าถ้าแถวบ้านเราอ่ะ ก็อารมณ์ประมาณว่าแบบ ซื้อเดรสใส่อ่ะ เออ ซื้อเดรสใส่ หรือว่าซื้อแบบว่าเสื้อยืดอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็จะมีราคาต่างๆ ถ้าใครแบบว่าสงสัยว่า convert เงินไทยเป็นเงินรูปีเนี่ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ หนึ่งบาทไทยประมาณ สองจุดห้า รูปีนะคะ นี่นะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน เหมือนวิกซี เหมือนโลตัสบ้านเราอะ ที่เขาก็มีแบบขายของต่างๆนะคะ ของใช้ของกินของสดของไม่สดนะคะ <laughs> ก็มีหมดเลยนะคะ เยอะแยะ เคก็ได้ขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย อ่า อย่างน้อยมี เค เอฟ ซี นะคะ เรารอดแน่ๆ เออ เรารอดแน่ๆ มี เค เอฟ ซี นะคะ เฮ้ย จริงๆ ถ้าจะเข้าเมืองเราก็นั่งรถไฟฟ้าได้นี่หว่า เดี๋ยวต้องมาลองดูในวันหลังนะคะ ว่าเราจะนั่งไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปในเมืองได้ที่สถานีไหนบ้างนะคะ